โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight มือถือนะครับ วันนี้นะครับผมไปเจออ่าเว็บเว็บหนึ่งมานะครับ ซึ่งเป็นเว็บที่เอาไว้สุ่ม perk ของฆาตกรแล้วก็ Survivor นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออเราทำรายการรายการสุ่ม perk ดีไหมเออคลิปนี้ก็เลยมาเป็นรายการสุ่ม perk EP หนึ่งนะครับผมถ้าอ่าได้รับการตอบรับดีได้รับเสียงตอบรับดีเนี่ยผมจะทำออกมาเยอะๆนะครับทุกคนก็ขอฝากกันกด Like กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งด้วยนะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมได้ก่อนใครนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บกันเลยนะครับพร้อมไปสุ่ม perk กันเลยนะครับว่าเรานั้นจะได้ perk อะไรไปเล่นนะครับในส่วนของ Trapper นะครับโอเคไปดูหน้าเว็บกันเลยครับผมไปกันเลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าเว็บกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าใครจะเข้ามานะก็เข้ามาได้ตามนี้เลยนะครับเป็นเว็บแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางฆาตกรเลยดีกว่าอันที่สองจะเป็นของ Survivor นะครับ Survivor Perk อันที่สามนี่จะเป็นของ Killer นะครับอ่าคลิปนี้เราจะเล่นของ Killer นะครับในด้านของ Trapper เราคลิกเข้าไปเลยนะครับคลิกเข้ามาหน้านี้นะครับมันจะมีการให้เลือก perk นะเลือก perk ว่าเราจะเอา perk อะไรไปสุ่มนะครับถ้าสมมติว่าเราจะเอา Nurse Calling ไปสุ่มเนี่ยเราก็กดไปนะครับเออแต่ถ้าเราไม่มี Nurse Calling เราก็ไม่ต้องกดเอออันนี้ก็เอาไปเล่นเป็นแบบขำๆได้นะครับเพื่อทดสอบการเล่นของตัวเอง <laughs> นะครับโอเคผมก็ได้เลือกไว้นะครับประมาณนี้นะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับกดมาตรงซ้ายบนนะเมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเนี่ยซ้ายบนนะมันจะเขียนว่า Killer Roulette นะครับกดเข้าไปแล้วมันจะขึ้นมาสี่หน้าต่างแบบนี้ perk สี่อันแบบนี้แล้วก็ให้คลิกที่ perk อันใดอันหนึ่งนะครับคลิกครั้งเดียวนะมาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองกดสุ่มกันเลยนะครับคืออันนี้คือเอาครั้งเดียวเลยนะครับอ่าครั้งเดียวคือเอา perk ที่ได้เลยนะมากดกันเลยได้อะไรได้อะไรเฮ้ยของ The Nurse สองอันเลยแล้วก็ Iron Grasp ไอ้มี perk ไอ้นี่ปะวะที่เป็นรูปหัวกะโหลกโอเคนั่นน่าจะมีนะครับน่าจะมีเดี๋ยวลองไปหาดูในเกมกันเลยนะครับเดี๋ยวไปกันเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยมีปะเออนี่ไง Strike Door แล้วก็แล้วก็ Insidious ใช่ไหมใช่ปะวะน่าจะใช่แหละนะครับไปเดี๋ยวขอเอา add-on สองอันนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็เป็น offering ที่ทำให้ add-on ไม่หายนะคือ offering อันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรอห้องกันเลยดีกว่าครับคือรอแบบตรงนี้มันนานมากนะครับน่าจะทุกคนก็น่าจะรู้นะครับเล่นฆาตกรก็น่าจะ สาม สี่ ห้า นาทีขึ้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยโอเคครับผมคือทุกคน <laughs> รอนานมากนะครับคือแบบรออย่างนานเลยไอ้แม่ย้อยโอเคเดี๋ยววางกับดักก่อนแล้วกันนะครับโอเค รอแบบหกนาทีอ่ะทุกคน มีรอยเท้าว่ะ เฮ้ย มีการติ๊กไฟใส่ด้วยว่ะ โดน โดนไปดิ ใครติ๊กไฟวะ ใครมาติ๊กไฟใส่ผม เดี๋ยวตีให้เจ็บเยอะๆนะครับ เดี๋ยวตีให้เจ็บไปเยอะให้มันติดธนา อะไรเนี่ย ใช้เป็นหรือเปล่า ใช้เป็นหรือเปล่าเราอ่ะหืมหืมใช้ไฟฉายเป็นหรือเปล่า โอ้โห เจอคนไม่เป็นงานอีกแล้วทุกคน น่าจะเจอคนไม่เป็นงานอีกแล้วครับ อุ้ย ช่วยกันเร็วมาก โอเค ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววางแถบไว้ทั่วๆก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ย มีปั๊มปั่นไฟด้วย อยู่ไหนอ่ะ อุ้ย เครื่องนี้จะเสร็จแล้ว เดวิด เดวิดทำไมทำอย่างนั้นเรา เดวิด หืม อยู่ด้านซ้าย อ๋อ ไม่วางไม้ด้วย ตายยาก ตายยากผิดทาง เดวิด ตายยากผิดทางเราอะ ไป ขึ้นเสาเลย ขึ้นเสา เอาแขวนดิ เฮ้ย เอาค้าง เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้อะ เอาทุกคน เอา <laughs> เอา อะไรเนี่ย What the fuck เอางง งงเลย เนี่ยทุกคนมันกด อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เอาทำไมมันแขวนไม่ได้อะทุกคน ผมงงไปหมดแล้วเว้ย เออ อะไรเนี่ยฮะ อะไรของเมกวะ อะไรของเมกอะ หืม อะไรของเราอะ มีปัญหาอะไรหืม ชอบฉายมากไฟฉายเนี่ย ฉายไม่เป็นก็ยังจะฉายไอ้บ้า เฮ้ย เสียงคนวิ่งป่ะวะ ใช่ วิ่งไปช่วยแล้วครับ หรือว่าแท็บมันขวางอยู่วะทุกคน ไม่ใช่นะ มันก็วางได้ตามปกตินะครับ แท็บไม่ได้ขวาง เฮ้ย แล้วใครมาปั่นไฟตรงนี้ เอาเรื่องจัดๆนะเดวิด เดวิดเอาเรื่องจัดๆนะ เอาเพื่อนปล่อยตายยังไงอะเดวิด เดวิดน่าจะมีตายยากนะครับทุกคน ตายยาก เฮ้ยไม่มีเหรอวะ ถ้าผมตีเมื่อกี้คือได้นะเว้ย อือหือนิดเดียว ตายยากน่าจะไม่มีหรือเปล่า เพราะว่าไม่เห็นเขาใช้นะครับ วางแถบไว้หน่อยแล้วกัน ยังไม่ได้วางเลย อุ้ยเครื่องนี้จะเสร็จแล้ว ปั่นเอาเรื่องกันจังวะ วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปบ้านใหญ่เหรอ ไม่วิ่งไปช่วยนี่หว่า เหยียบแถบไป อะไรของเดวิด เดี๋ยวปล่อยเดวิดนอนก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเกมมันจบเร็ว นี่ใครเอ่ย น้องคอเด็ด อุ้ย น้อง น้องตันใส่หน้าพี่อ่ะ คอเด็ด ไปไหนแล้ววิ่งยาวๆเลยเดี๋ยววางแถบก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้มันวนได้นะครับ แถบยังไม่ได้วางเลย เออวางให้ทั่วๆก่อนแล้วกัน โอเค คอเด็ดไปไหนแล้ว เร็วเหมือนเอ้ยนี่ไงรอยเท้า โอเคอ้อมม่านใหญ่ไปน่าจะไปช่วยเดวิดครับ ใช่ปะ อยู่ตรงนี้โอเค สวย ไม่ให้ปั่น ไปเดวิด ถึงเวลาของเราละ ขึ้นเสาดีกว่าเพื่อน นะ โอ้ย มันจะพังอะไรขนาดนั้นเรา หึ กระโดดออกมาแล้วด้วย เจ็บอยู่นะคนเนี้ย โอเควิ่งไปนู่นเลยเดวิดเหมือนกันตายยากนะครับคนนี้มีตายยากนะ โอเคเขาช่วยกันเรียบร้อยละ เจอเจอ อุ้ยเฮ้ยโดนได้ไงเอ้ามีคนเหยียบแถบ มีคนเหยียบแถบว่ะเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอนไปก่อนแล้วกันนะเดวิดมีคนเหยียบแถบ อุ้ย หลุดพอดีเลย โอเคเขาน่าจะไปช่วยคนนั้นนะครับคอเด็ด น่าจะไปช่วยเดวิดอีกคน คนนี้ตายละ นอนแถบไว้ อย่าเพิ่งช่วยกัน อย่าเพิ่งช่วย ช่วยยังวะ เฮ้ยช่วยแล้ว เอาคอเด็ดก่อนแล้วกันนะ เรียบร้อยโดนไปดิ คอเด็ดดำเหรอ มาดิ ไม่มีไม้แล้วนะ แตกนะอย่างเงี้ย บัตรลัดมาด้วย โอเค เหลือเดวิดคนเดียวว่ะ อ้าว เปิดจุดอย่างนี้ อ้าว เจอ กระทืบเครื่องก่อนแล้วกัน เจอเขาแล้วครับ โอเค วิ่งออกทางนี้ <laughs> โดน ไม่รอดหรอกเดวิด สายหน้า ไม่รอด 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 ไม่ต้องหนี ไม่รอดหรอก บอกเลยว่าไม่รอด พับไม้ หนียังไงก็ไม่รอดหรอกเดวิด มามอบซะดีๆ มามอบซะดีๆเดวิด อุ้ย อ้าว ตายยากดิ ตายยากก็มีเหรอ อ้าว เคยเห็นใช้อยู่นะ ไม่รอด บอกเลยว่าไม่รอด เรียบร้อย ไป เล่นมาเยอะแล้วเราอ่ะ เฮ้ย ทุกคนเอา perk สุ่ม perk มามี Insidious ด้วยนะ แต่ไม่ได้ยืนเฝ้านะครับทุกคน คือ perk ด้านล่างสุดเห็นปะ ถ้าเรายืนนิ่งๆประมาณ สองสาม วิเนี่ย เสียงหัวใจมันจะหายไปนะครับ เดี๋ยวเราลองยืนให้ดูนะ แล้วก็ perk จะทำงานนะครับ เนี่ยเห็นปะ คือ perk ทำงานแล้ว เสียงหัวใจเราจะหายนะครับ คือเป็น perk เฝ้าที่ดีเลยนะ <laughs> ถ้าใครสายเฝ้าก็เล่นได้นะครับ <laughs> แต่ก็อย่าไปเฝ้ากันนะทุกคน อย่าไปเฝ้านะ มันเล่นไม่สนุกนะครับ โอเค โอเคครับผม เกมนี้ก็เก็บสี่เป็นที่เรียบร้อยนะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กด subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าชอบนะ แล้วก็เราจะมี อี พี ต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทุกคนฝากด้วยนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โอเค บ๊ายบาย